สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตามคำขอสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นไกด์สังเวียนเงามายาสำหรับมือใหม่นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปในตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปตามคำขอเหมือนเดิมนะครับ สำหรับหลังไมค์ที่เป็นคำถามเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็เป็นไกด์เกี่ยวกับสังเวียนเงามายานะครับ ผมก็เลยทำรายละเอียดสำหรับผู้เล่นใหม่มาให้ คิดว่ารายละเอียดที่ผมทำในคลิปนี้เนี่ยน่าจะ ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถวางแผน ในการ ลงด่านในการหาตัวละครลงด่านได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการ list เอาไว้ ในเรื่องที่จะอธิบายเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เราก็ไปที่หน้าคอนเทนต์สังเวียนเงามายากันเลยนะครับ สำหรับ เรื่องแรกที่ผมจะอธิบายก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องระดับความยากนะครับ สำหรับระดับความยากเนี่ยให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ดูตรงกลางจอนะครับ ของหน้าจอผมเนี่ยมันจะเป็นระดับ HAH-S นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้ไต่ระดับเหมือนกับไต่ระดับแรงของ วังโลหิตเนี่ย มันก็ยังเป็นระดับที่ง่ายกว่าอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำเงื่อนไข ตามที่แรงนั้นกำหนดแล้วเราทำได้เนี่ย เราจะได้เลื่อนอันดับความยากเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราทำคะแนนปุ๊บเนี่ย เราจะต้องรอวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ตัวเกมเนี่ยทำการรีเซ็ต แล้วก็ทำการคำนวณแรงคำนวณอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็จะทำการปรับแรงให้เรานั่นเองนะครับ สำหรับแต้มเนี่ยเราจะต้องใช้ การเล่นกับบอสนะครับ ทั้ง 3 ด่าน จากหน้าจอจะเห็นได้ว่าหน้าจอผมจะมีบอส 3 ตัวนะครับ แล้วก็มุมล่างขวาของ รูปบอสเนี่ยจะมีแต้มอยู่นะครับ ซึ่ง มันจะเอา 3 แต้มนี้มารวมกันนะครับ แล้วก็คิดเป็นแต้มรวมที่ผมมีก็คือทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือแต้มทั้งหมดนะครับ ส่วนขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นการบอกว่า top 24 อันดับรวมเนี่ยจะทำให้เราสามารถรักษาระดับ HAH-S ได้นะครับ ถ้าเกิดผมอยู่ในอันดับที่ 25 พอถึงเวลา หมดรอบของอาทิตย์นั้นนะครับ ตัวเกมก็จะทำการลดแรงของผมลงไป 1 แรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะ รักษาระดับ rank ก็ทำตามเงื่อนไขให้ได้นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ rank ต่ำๆเนี่ยมันต้องอันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น rank ของ HAH-S เนี่ยก็จะเป็นที่ top รวม 24 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรก เรื่องต่อมาจะเป็นรายละเอียดของบอสนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะสลับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างรอบที่แล้วถ้าสายฟ้าเนี่ยผมเจอเป็นไอตัวอะไรอะ อะไรนะ ไอตัวที่ตัวใหญ่ๆมีปีกผมจำชื่อไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ ผมอยู่ๆผมก็ลืมชื่อนะครับ อันนี้ลืมจริง แต่ถ้าเกิดพอมาเป็นอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าสายฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็น Hell Shadow นะครับ ซึ่งบอสทั้งแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นคนละธาตุนะครับ ตัวแรกของผมก็จะเป็นHell Shadow เป็นธาตุสายฟ้า ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุกายภาพนะครับ ยกเว้น Bad Boy ตัวเดียวนะครับที่ มันมี 4 ธาตุเลยนะฮะขออภัยฮะ3ธาตุนะครับเนี่ย มีธาตุไฟธาตุน้ำแข็งแล้วก็กายภาพนะครับ อันนี้คือ Bad Boy แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่บางทีมันก็จะมาครบ 3 ธาตุเลยนะครับ คือไม่มี Bad Boy อาจจะเป็นแมงป่องที่ต้องใช้เป็นธาตุน้ำแข็ง หรือไม่ก็ บอสที่เราลง co-op ตัวแรกก็อันนั้นก็ต้องใช้ธาตุน้ำแข็งในการสู้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของบอสนะครับ แล้วก็ ตัวบอสเนี่ยก็จะมีรายละเอียดตรงด้านขวามือสุดนะครับ บนสุดเนี่ยก็จะเป็นธาตุที่บอสแพ้ทางนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็น skill ของบอสนะครับ ว่าบอสเนี่ยมี skill อะไรบ้าง สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของบอสนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครที่ใช้ลงนะครับ สำหรับตัวละครที่ใช้ลงเนี่ยเมื่อเราใช้ลงด่านไหนไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ตัวละครเดิมในด่านอื่นได้นะครับ อย่างเช่นด่านนี้เนี่ยเป็นด่าน Hell Shadow นะครับ ผมใช้ตัวละคร หลอดสายฟ้า แล้วก็ เวอร์จิลพเนจรสายฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เรดี้ถ้าเกิดเป็นด่านเดิมเราสามารถใช้ตัวซ้ำได้ แต่มาดูตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับ จะเขียนคำว่าล็อกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครเวอร์จิลตัวนี้เนี่ยมันไปเล่นที่ด่านอื่นไว้แล้วนะครับทำให้เราไม่สามารถเอาเวอร์จิลนักสืบตำนานเนี่ยมาเล่นที่ด่านนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ต้องรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในการลงสังเวียนเงามายานะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยจะแนะนำให้กดหาเพื่อเอาไว้ใช้ลงสังเวียนเงามายานะครับ แน่นอนว่าการลงสังเวียนเงามายานะครับ ระดับ rank เนี่ยมีผลกับเรื่องคะแนนนะครับ ยิ่งเราเป็น rank สูง damage ที่เราทำได้ก็จะสูงตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวละครแค่ S เดียวเนี่ยเราจะหวัง damage สูงๆเนี่ยยากนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ตัวละคร 1 ตัวที่จะเอาลงสังเวียนเงามายาแล้วทำคะแนนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องเป็น rank 2S ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือจริงๆทุกตัวเลยนะครับ ยังไงก็ต้อง 2S ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครในแต่ละธาตุนะครับว่า ธาตุไหน กดตัวไหนดี เดี๋ยวผมพาไปดูที่หัวข้อสไตล์ตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า บางตัวผมไม่มีนะครับไอสิ่งที่ผม list รายชื่อมาผมไม่มีตัวละครนะครับก็ต้องใช้หน้านี้แทนนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ธาตุสายฟ้าก่อนนะครับสำหรับธาตุสายฟ้าเนี่ยก็ตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นหลอดสายฟ้านะครับตัวนี้นะครับหัวจิวหลอดสายฟ้า แน่นอนว่าตัวนี้ยังไงบังคับให้กด 2S เป็นขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับทำให้ skill ตวัดดาบเนี่ยมันไม่มี delay นะครับอันนี้คือบังคับเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับก็จะเป็นLady Bazooka นะครับตัวนี้นะครับ Lady สันนรกนะครับผมชอบเรียกว่าเป็น Lady น้อง Lady Bazooka นะฮะ เรียกตามอาวุธนั่นแหละ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นทริสนะครับซึ่งทริสเนี่ย damage สุดท้ายจะเป็นธาตุสายฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวธาตุหลักตรงนี้ก็จะแสดงเป็นธาตุสายฟ้าแต่ว่าก็จะมี การโจมตีในช่วงแรกที่เป็น damage กายภาพนะครับแต่ว่า damage จบเนี่ยจะเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแนะนำทริสเป็นธาตุสายฟ้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับ3ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุสายฟ้านะครับต่อมาก็จะเป็น damage กายภาพนะครับในห้องกายภาพสำหรับกายภาพเนี่ยตัวแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือนักสืบตำนานตัวนี้นะครับสำหรับนักสืบตำนานถ้าเกิด 2S เนี่ยยังไงก็พอทำ damage เยอะกว่า ตัวเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ ในระดับ 2S เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกที่ผมแนะนำคือนักสืบตำนานนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ตัวที่2นะครับก็จะเป็นผู้ข้ามมิตินะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบเล่นง่ายๆสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยนักสืบตำนานจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งตัวผู้ข้ามมิติเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ skill play นิดนึงนะครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมในการกด skill ให้เป๊ะ มากกว่าตัวนักสืบตำนานนั่นเองนะครับ สำหรับ ธาตุกายภาพเนี่ยมีแค่2ตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็ ตัวแรกเลยนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ V Golem นะครับหรือว่าชื่อว่าฝันร้ายนิรันดรนะครับสำหรับ V Golem เนี่ยก็จะโจมตีหนักแต่ว่าโจมตีช้านะครับแต่ damage นี่คือหนักจริงนะครับ แน่นอนว่า rank ก็ต้อง 2S เหมือนกันตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับยังไงคือบังคับ 2S นะครับ ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น เวอร์จิลนักฆ่ามายานะครับ เพราะว่าเวอร์จิลนักฆ่ามายาเนี่ยเดี๋ยวจะมี rerun แน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ย เพิ่งจะมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่า damage จะโจมตีเบา โจมตีเบากว่าวีโกเลมเยอะเลยนะครับ แต่ก็ เป็นจะเรียกว่าเป็นตัว damage ธาตุน้ำแข็งได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า buff ต่างๆเป็นเพิ่มค่าการโจมตีธาตุน้ำแข็งให้ตัวเองนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัวที่กำลังจะเข้าในอนาคตนะครับ ถ้าตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือดันเต้กระบองน้ำแข็ง อ๋อลืมไปว่าของเรามันเป็นเซิร์ฟเอเชียมันไม่มีรูปนะครับ ก็จะเป็นดันเต้กระบองน้ำแข็งนะครับ ที่จะเข้าในอนาคตนะครับ ส่วนตัวที่ 4 อันนี้ หลายๆคนเห็นข่าวแล้วนะครับ หรือว่าคลิปที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อวานนะครับ ก็คือ เวอร์จิลดาบน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ก็รอดูกันว่าถ้าเกิด ตัวเกมเนี่ยอยากได้ยอดอาจจะนะครับ แค่อาจ จะรัดคิวมานะครับ เหมือนกับตัวนักสืบตำนานนะครับ ที่รัดคิวมา แต่ถ้าเกิดตัวเกม ทำตามไทม์ไลน์ปกตินะครับเวอร์จิลดาบน้ำแข็งเนี่ยก็อีก 2 เดือนนะครับ กว่าจะ มาให้เรากดได้นะครับ ก็ สำหรับทีมน้ำแข็งเนี่ยก็ชั่งใจกันนิดนึงนะครับ ว่าจะกดตัวไหนดีนะครับ แต่ตอนนี้พอเรารู้ว่าเวอร์จิลดาบน้ำแข็งกำลังจะมานะครับ ไอ้เจ้าตัวนักฆ่ามายาตัวนี้เนี่ยความน่ากดมันลดลงไปเลยนะฮะ เหมือนโดนเตะตกกระป๋องแน่นอนนะฮะ ต่อไปเป็นธาตุสุดท้ายนะครับ ก็คือธาตุไฟนะครับสำหรับธาตุไฟเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ดันเต้ปืนนะครับ อันนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นนีโรมือปีศาจนะครับ นีโรมือปีศาจตัวนี้นะครับ ซึ่งนีโรมือปีศาจเนี่ย กำลังจะ rerun ให้เรากดหาในไทม์ไลน์ตู้ณตอนนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาตู้ไหน แต่ว่าถ้าเกิดดูตามอาวุธแล้วเนี่ย มันจะอยู่ตู้สุดท้ายนะครับ ถ้าเราดูตามตู้อาวุธนะครับ มันจะอยู่ตู้สุดท้าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นตู้ถัดไปก็ได้นะครับ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับ ตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นดันเต้ไฟนะครับ หรือว่าดันเต้กระบอง3ท่อนตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นดันเต้ดาบคู่นะครับธาตุไฟค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับดันเต้ดาบคู่ จริงๆแล้วดันเต้ดาบคู่กับดันเต้กระบอง3ท่อนเนี่ยมันเป็น sup นะครับ แต่เราก็ ต้องเรียกว่าเป็น sup ที่สามารถทำ damage ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกดันเต้ปืนกับนีโรมือปีศาจเนี่ยมันยังไงก็น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ชอบดันเต้ปืน ไม่ได้ชอบนีโรมือปีศาจ ก็อาจจะมากดดันเต้กระบอง3ท่อน หรือว่าดันเต้ดาบคู่แทนก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมก็คงแนะนำเป็นดันเต้ปืนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทำ damage ได้เยอะสุด ในธาตุไฟของตอนนี้นะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ผมก็พยายามทำ รายละเอียดให้กระชับ แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์สังเวียนเงามายาสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ